อันยองฮาเซโยพบกับ channel ซังรังแฮโยแคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอ map นี้จากส้มพี่แป้งสีวิงเห็นพี่แป้งเขาเล่นคลิปเป็นคลิปเก่านะ เห็นพี่เขาแบบดูแบบตอนแรกไม่สนใจนะ พอไปหลังๆสนใจนะ ต้องขออภัยด้วยนะที่เราต้องมาอัดคลิปใหม่เราอัดไปก่อนหน้านี้คือเรากดผิดเรากดลบคลิปออก เราไปอัดใหม่แล้วกัน จะดูว่า รอบที่แล้วที่เราอัดไปก่อนหน้านั้นเรารอด นะ รอดนะ เอ้า เพื่อน กูเพื่อน ต้องใส่เดี่ยวอีกแล้วไม่อยากใส่เดี่ยวเลยอ่ะอยากให้ช่วยกันนะ ไม่อยากใส่เดี่ยวอ่ะอยากให้ช่วยกันใครก็ได้เข้ามาเล่นหน่อยสิ ไปเพื่อนเดี๋ยวรอเวลานี้หมดก่อน ไป เอ้าเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ เข้ามาหน่อยสิ เราขี้เกียจเล่นคนเดียว ขี้เกียจใส่เดี่ยวต้องร่วมทำงานน่ะ ไม่เป็นไรถ้าไม่มีใครเข้ามานั้นเราไปเองแล้วกัน งั้นเราใส่เดี่ยวเองแล้วกัน โอเคนั้นเราใส่เดี่ยวแล้วกัน เรารู้เทคนิคการจุกแล้วว่าเราจุกยังไง ว่าเราจุกยังไงถึงเราหนีอันนั้นได้ หนีตัวนั้นได้อะตัว เราต้องวิ่งเป็นวงกลมวิ่งให้เวลามันหมด เมื่อให้เวลามันหมดแล้วเราค่อยไป ค่อยให้มันหายไปแล้ว <coughs> แล้วการ์ดสีเหลืองมันจะโผล่ขึ้นมา เราจะถ่ายเดี่ยวดู ให้เก็บไข่ได้ยัง ตอนนี้ แล้วเราจะลอง เพราะว่าการ์ดมันจะโผล่มาตรงนี้ เราจะลองไอ้นี่ดู เราจะลองไอ้นี่ดูนะ ลองแบบ วิ่งจุกอะ เพลงมันๆนี่แหละ วิ่งหนี เราจะวิ่งจุกมันจนกว่าเวลามันจะหมด เราจะวิ่งอย่างนี้แหละ โอ้ไม่ทันน่ะ ดูทรงแล้วว่าเราไม่ได้ไป รับของใน Free Fire แล้วอะ ทำไมหรอ ก็ ตาย ไปรอบหนึ่ง เดี๋ยวดีว่าถ้าเราไป3คนแล้ว ไปเลยเพื่อน นี่นี่นี่ นี่ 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 เออ ไป โดน ไปเอาโดน เอาโดน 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 ทาน ทานอยู่นี่ ทานอยู่นี่ ทานอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเก็บให้ เออ ไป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  เรียกมันมา เรียกมันมา เก็บให้ครบด้วย ไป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  ไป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  ทางนู้น เออ ไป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  ขวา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 มือนะ ขวามือนะเพื่อน เยี่ยม ค่อยเก็บไข่ค่อยเก็บไข่ แล้วเราจะเก็บตรงนี้เอง
ดวงตะวันลับลา
เก็บเลย เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลย เก็บเลย
การเวลามีหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนแต่ฉันคนนี้ก็สัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียวดวงตะวันลับลา การเวลามีหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิม
ไม่รอดอ่ะ
ลับลา
ดูทรงไม่ได้ไป Free Fire ละ
หมุนเปลี่ยน
ทำไมหรอ
สิ่งหนึ่งยังเหมือนเดิมคือใจของฉัน
ตายบ่อยไง
เปลี่ยนแต่ฉันคนนี้ก็สัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหน ไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียว
ถ้านี้จะถึงไหมเพื่อนเป็นเน็ตเถอะ
การเวลามีหมุนเปลี่ยน
เป็นเน็ตเถอะเพื่อน
เหมือนเดิมคือใจของฉันไม่แปรเปลี่ยนแต่ฉันคนนี้ก็สัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียวดวงตะวันลับลา การเวลามีหมุนเปลี่ยนแต่มีสิ่งหนึ่ง
เป็นเน็ตเถอะ ถ้าจะวิ่งช้าขนาดนั้นนะเป็นเน็ตเถอะ
แต่ฉันคนนี้ก็สัญญาจะดูแล
ไปดิ
ไม่ไปไหนไม่ว่าจะนานสักเท่าไรก็ยังเป็นเธอเพียงคนเดียวดวงตะวัน
ถ้าจะช้าขนาดนั้นนะเป็นเน็ตเถอะเพื่อน สู้เน็ตเราไม่ได้เน็ตเราเร็วกระจาย
ของฉันไม่แปรเปลี่ยนแต่ฉันคนนี้ก็สัญญาจะดูแลเธอไม่ไปไหน
โอเค เราต้องบอกเพื่อนใช่ไหม นี่ นี่ เออ ไปเอา เราจะไม่ถืออะไรทั้งนั้นแหละ เราจะให้เพื่อนช่วย แล้วเราช่วยเก็บอันนี้ให้เพื่อน อ่ะ เอาเลย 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 ช่วยเก็บให้แล้ว แค่คนเดียวเพื่อน เอาเลย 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 กดเลย กดเลย ฝั่งนู้น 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 ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ด้วย เอานี้ด้วย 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 เอาเลย เอาเลย ไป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 
ก็ยังเป็นเธอเพียงคน
ไม่รอดอ่ะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ แป๊บ แป๊บนึงนะ คันหน้า ไม่รอดอ่ะ โอเค เราจะหาที่ปิดคลิปแป๊บหนึ่ง เพื่อนไปไหนก็ไป เราจะหาที่ปิดคลิป หนูจะหาที่ปิดคลิปตรงนี้ ก็ในเกมก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย กด E เพื่อคลิกวัตถุขวา กด E เพื่อกดวิ่ง โอเค นี่โดนใช่ไหม มันก็เหมือนโดนใน Free Fire ดิ เหมือนโดนใน Free Fire เลยอะ เนี่ยเจอศัตรูเจอศัตรูข้อศัตรูไม่ใช่ละไม่ใช่ Free Fire ละไม่ใช่ Free Fire ละ ไม่ใช่ Free Fire ละ คนละเกมแหละอันนี้ไม่ Roblox ไม่ใช่ Free Fire ละ เจอกันไม่ได้เจนกสวัสดีครับคุณนกครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับว่าคุณนกเนี่ยคุณจิกผมมากี่รอบแล้วครับคุณนก อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบที่เรียนปะมันมีกระดานด้วยอ่ะ อันนี้คอม อันนี้น่าจะที่เรียน อันนี้อะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ดูเหมือนว่าข้างในเหมือนจะมีอะไรอ่ะ เก้าอี้ล้ม อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ ทำไมมีแต่เก้าอี้ล้มอ่ะ เนี่ยมันมีเก้าอี้ล้มน่ะข้างในนั้นน่ะคือห้องอะไรอ่ะ ทำไมเก้าอี้มันล้มในห้องนั้นได้อ่ะ ห้องนั้นอ่ะเก้าอี้ล้มนะ อันนี้ห้องอะไรเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ห้องนี้เหมือนห้องแบนแบบ มัวมัวไปเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็ด นกอยู่ห้องนี้ห้องนี้สงสัยมากที่สุดมันคือห้องอะไรอ่ะแล้วทำไมมันเก้าอี้มันล้มอ่ะ เนี่ยสงสัยห้องเนี้ย ห้องนี้สงสัยสุดแล้วเนี่ยมันคือห้องอะไรอ่ะ ทำไมมันเก้าอี้ล้มอ่ะ มีคอม เนี่ยคอมแล้วอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูปริศนาห้องนั้นก่อนตรงที่เรามาก่อนว่ามันมีปริศนาอะไรบ้างไหม อันนี้น่าจะชื่อโรงเรียนของอนุบาลนะฮะ แต่เราขอไม่อ่านแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นพวกการ์ตูนมั้งที่ เป็น เป็นภาพวาดของโรงเรียนอะไรอย่างนี้ โรงอาหาร อันนี้คือโรงอาหาร ของโรงเรียน อันนี้ก็ที่หยอดน้ำ ไม่มีอะไรไขปริศนาได้หรอ สงสัยห้องนั้นอ่ะมันคือห้องอะไรกันแน่ คือสงสัยเนี่ย ว่าทำไมห้องเนี้ยมันมีนี่อยู่ นั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปเลยล่ะ บาย